เอาเอาหลับตาลงหลับตาลงดีๆ แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที บักแม่งมันอวดดีมันไปขวด ถุง อวดหมู่เฮ็ดเสียงดังเฮ็ด ให้หมู่รำคาญเฮ็ดให้หมู่ตื่นเต้นเฮ็ดให้หมู่อยากเห็นนำหมามันวิสัยของหมามันก็อยากอวดของมัน คนเฮาก็คือการ หาแนวมาอวด อวดดีแต่ว่าเอาซัวมาอวดก็มี เอาของขี้ร้ายมาอวดก็มี แทนที่สิเอาดีมาอวด อวดดีเพิ่นก็เอิ้นว่าอวดดีแต่คำว่าอวดดีส่วนมากบ่ค่อยใช้ไปในทางที่ดี ใช้ไปในทางที่ลบไปเชิงลบกำลังอวดดีเด็กน้อยอวดดีเด็กน้อย นั่นนี่ซุมื้อนี่เขาผัดย่องว่ากล้าคิดกล้าแสดงออก หาลังอย่างมันก็เป็นการอวดดีที่มันล่วงละเมิดต่อศีลธรรมอันดีงามนั่นแหละ ออกมาด่าในหลวงออกมาด่ากษัตริย์ออกมาด่าผู้นั้นผู้นี้ผัดว่าดีกล้าแสดงออกจังซั่นจังซี่ออกมาเนรคุณพ่อแม่ บ่มีพ่อมีแม่ถือว่าเจ้าของเกิดมาจากโกนไม้ถือว่าเป็นความ ส่วนเกินของความอยากความอยากของพ่อแม่ อยาก อัน นี่กันแล้วก็ได้ลูกออกมาผัดว่า ผัดมันย่องกันพวกที่อยากบุกปั่นอยากให้มันลบล้างศีลธรรมอันดีงามออกไปก็ย่องขึ้นไปโอ้ยดีแล้วดีแล้วผู้นั้นก็บ้าดีผู้นี้ว่าดีเอาอีกเอาอีก ขาพ่อขาแม่เป็นสถานที่ก็สิย่องกันไปให้ผู้อื่นย่องไปเรื่อยๆอันนี้ก็เอื้อนว่า ยุยงกันไปในทางที่ผิดเป็นมิตรปอกลอกมิตรเทียมมิตรบ่แท้บ่แม่นมิตรแท้มิตรเทียม มิตรหลอกลวงมิตรปอกลอกคบคนชั่วเป็นมิตรจังซี่ผิดไปเบิดอ่าผิดศีลธรรมอันดีงามก็เลย มองเข้าไปเขาเจ้าก็เลยว่าพวกนี้อวดดีนั่นตัว ที่จริงก็ คำว่าอวดดีก็อยากให้เอาดีมาอวดมันจังสิแม่น แม่นผู้ใดมาตึงๆตั้งๆมัน นั่ง คิดว่า เอาดีหยังมาอวดเอา นี่ล่ะสิ่งที่เฮาเป็นอยู่นี่ล่ะเอาหน้าที่หูจักหน้าที่พลเมืองหน้าที่นักเรียนหน้าที่ ผู้ นัก ลูกหน้าที่เต้าหน้าที่ลูกเป็นจังไดหน้าที่ พ่อแม่เป็นจังไดหน้าที่ไผหน้าที่มันจังซี่เฮ็ดหน้าที่ให้ดีเอาเรื่องของจิตสาธารณะเอาเรื่องของจิตอาสาเอาเรื่องของ การแสดงออก ในทาง อีหยังล่ะเพิ่นว่าบุญน่ะบ่การแสดงออกในทางดีทางใจบุญสุนทานนั่นแหม รู้จักบ่ใจบุญสุนทานเขาเจ้าว่าจังใดคนใจบุญเป็นผู้จังใดเป็นหน้าตาจังใดยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตายิ้มเอิบจังซั่นจังซี่ เบ้าดีคิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละเอาอันไหนละไม่มาอวดเอาสิ่งที่เว้าคำเว้าคำจาก็เว้าดีเป็นสัมมาวาจาการกระทำกับกระทำดีเป็นการปฏิบัติธรรมเป็นการประพฤติตนชอบตั้งตนไว้ชอบประพฤติชอบคิดชอบทำชอบดำริชอบแม่นเบิดนี่ล่ะเป็นบุญเป็นกุศลสิ่งที่มันเกิดขึ้นในมื้อนี้เอิ้นว่าเป็นบุญเป็นไปตามมรรคแปดมรรคแปดเพิ่นว่าจังใดมีอีหยังแหน่ สัมมาทิฏฐิก็คือคิดดีหูจักคิดดีซะก่อนมันจังสิเป็นไปได้คิดดีคิดบ่ ได้ก็มีผู้ค่อยแนะค่อยนำค่อยชี้แนะอ่ามีครูบาอาจารย์มี ธรรมะคำสอน ไปเอาออกมันจะออกแต่แม่ อืม มี ธรรมคำสอนมีพุทธศาสนามีอ่าธรรมะ เพิ่นประทานไว้แก่โลกไว้ให้สัตว์โลกได้มาดื่มมากินมานำไปประพฤติปฏิบัติตัวส่วนมากมันนั่งหลงละเลยกันไปบ่ค่อยได้เอามาเอามาใส่มาประดับตัวประดับตนประดับ จิตใจให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาพอได้เอาดีมาอวดมันก็เลยไปเอาเศร้าเอาของห้างแต่ตัวกำได้ขี่ม้าว่ามันก้อนทองคำเอามาอวดหมู่เพิ่นว่าอวดอีหยังกำขี่ม้ามาว่ามันของดีมากำขี่ม้ามันเหลืองๆคือทองคำมันสิคือกันนี่ที่เพิ่นว่าเห็นมันสีเหลืองๆฟังบ่ได้สับจับไปกระเดียดหรือว่าเฮ็ดบ่ทันได้ฮู้จักขี่ม้าหยังนี่ล่ะบ่ฮู้จักขี่ม้าหยังไปกำได้ก้อนขี่ม้าก็ว่ามันทองคำมาอ้างหมู่มาอวดหมู่ก็กลายเป็นอวดดีไปในทางลบ คันเอาเอาธรรมะเอาศีลธรรมเอาสิ่งดีเอาก้อนคำเอาทองคำแทงทองคำมามาอวดเออเอออันนั้นก็ว่าอวดดีเปรียบธรรมะก็คือทองคำเปรียบอ่าก้อนขี้ม้าก็คือกิเลสตัวเอามาอวดกันเอาราคะตัณหาเอาการส่งเสริมราคะมา นุ่งสั้นจิมปิดจำปีอยู่เบิ่งบอกเขาประกวดนางงามจำจนบ้าน อันพูดแล้วบ่มีหม่องสิจำอีกแล้วเจ้าไปจำใจอีกได้เนี่ยพุ่นน่ะ ก็เอาตัวอย่างมามาเฮ็ดให้เบิ่งให้กันหมู่ทั้งนอกก็เอามาแต่งตัวอวดกันน่ะตัว ขาไผดำไผลายผาไผน้อยไผใหญ่ขาไผจังไดก็มาโซ่กัน ใครตั้งแต่มันอันบ่อนปลาหำยางคือหมานี่ตัวซุมื้อนี่ก็ได้ แนวนั้นนั่นนี่ก็โซ่กันอวดกันผู้หญิงผู้ชายมาอวดกัน ส่งบ่ขาดก็แหกหน้าแหกหลังปาดให้มันขาดว่ามันสู้คือทุกข์คือยากแท้มันเด้นั่นล่ะเพิ่นว่าของดีเพิ่นเพิ่นเอามาอวดนั่นก็เป็นของ ของอวดดีเขาเขาว่าของดีเขาเอาของดีมาอวดอันนั้นกำได้ก้อนขี้มาบัดว่ามันทองคำก็เลยมาโซ่หมู่นี่อันนั้นเป็นจังซั่นล่ะกิจกรรม เฮาอยากให้มีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงจังซี่เอามาอวดดีเอามาดีมาอวดเอามาประพฤติปฏิบัติในตัวตนเจ้าของ คันเฮ็ดบ่เป็นก็มีคำแนะนำให้มื้อนี่ก็ได้ส่งเข้าไปให้ครูเบิ่งวิธีการปลูกผักคะน้าปลูกผักกวางตุ้งปลูก ผักบุ้งจีน เอามาเฮ็ดแข่งกันอยู่ในแปลงไผแปลงมันแบ่งไปแบ่งพื้นที่มีจักห้องห้องแปลงมันว่างนั่นประกวดกันสี่สิบห้ามื้อไผสิปลูกจังไดมีวิธีการปลูกให้เรียบร้อย เอามาเผยแพร่มาแนะนำมหนึ่งครูประจำชั้นให้ครูเป็นผู้รับผิดชอบตั้งชื่อครูไว้ว่าครูใดแปลงใดครูใดครู ครูหมวยมหนึ่งว่าซั่นกับตั้งชื่อไว้ครูนั่นมสองมสามให้ตั้งชื่อครูไว้เอาชื่อครูขึ้นไว้ ส่วนประกอบกับให้นักเรียนเป็นผู้เผยแพร่เป็นผู้แนะนำมื้อนี่ก็สิเตรียมให้เขาไปโลดน่ะมันจังสิแม่นเว้าปุ๊บปั๊บทำปุ๊บปั๊บอันนี้ก็ประกวดกันแข่งกัน แบ่งพื้นที่กัน แบ่งซ้ำๆกันเก้าห้องกับเก้า เก้าเก้าห้องหรือเท่าใดคือแปดห้องแปดห้องกับแปดแปลง แบ่งปลูกพื้นที่ซ้ำๆกันไล่ๆกันไป แล้วก็ผู้ใดนักเรียนอยากเอาไปปลูกอยู่บ้านอีกอยากเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านประกวดนักเรียน แข่งกันมีเงื่อนไขประกวดหารางวัลให้พร้อมหาของให้พร้อม หาในผักให้หา ผ้าแยงให้กันไก่กาไปจิกกินอ่ะคันเฮ็ดแล้วผู้ใดพร้อมที่สิมา ที่สมัครสิบอกเงื่อนไขให้เฮ็ดผู้ละจัก แปลงแปลง อย่างกี่ไร่ก็สองตารางเมตร สองตารางเมตรซ้ำใดสองตารางเมตร ซ้ำกระเบื้องสามแถวโอ้หกแถวนี่แหละหกแผ่น หกแผ่นหกหก สองตารางเมตรต่อผักชนิดหนึ่งไผสิงามกว่ากันปลูกแข่งกันเอาไปปลูกล่อพ่อแม่มาหดซอยกัน บ่ผิดกติกา แต่ว่าต้องไปถามบัดบัดถ้าสิให้คะแนนยามไปตรวจไปแข่งกันว่าผู้ใดสิชนะมันโอ้ยมันบ่เฮ็ดจักเทื่อดอกพ่อแม่บ่หดให้ก็สิถูกตัดคะแนนลงไปนี่ก็สิมีแข่งขันกันประกวดกันหารางวัลมาให้พร้อมได้แล้วก็ประกวดรางวัลพร้อมผู้ใดเฮ็ดดีผู้ใดเฮ็ดบ่ดีได้ผลผลิตดีบ่ดีได้ผลผลิตอีหยังได้กินได้อยากได้กินอันนั้นสิล่ะเอามาอวดกันอืมบ่แม่นเอา ไอโฟน รุ่นนั่นรุ่นนี้รุ่นสิบสอง สิบสามรุ่นอีหยังต่ออีหยังมาอวดมาแข่งกันมาเอกันเอารถมอเตอร์ไซค์คันเท่ๆทั้งที่เบิ่งพ่อแม่บ่มีสิกินหาเช้ากินค่ำอยู่หาดาวรถมอเตอร์ไซค์คันโกโก้มาให้ลูกขี่อวดกันอ้างผู้บ่าวย่านแต่ผู้บ่าวบ่แนมเด้อเบิ่งหน้าคือจังอัน อัน ปลาดุกนี่แหมมันก็จะอ้างเขารถหน้าตาบ่งามก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นไปแต่รถงามผู้บ่าวก็สิแนมดอกบิดรถคันงามๆไปมันสิงามได้จักมื้อไปแหกโค้งลงไปเทื่อเดียวนั่นก็เบิดอาญะลงไปนี่ก็เป็น อ่า วิถีที่มันผิดทางคันเฮาเฮ็ดให้มันดีขึ้นเอาสิ่งที่ดีมาอวดกันจังซี่มันก็จังสิเป็นแนวดีขึ้นไป เข้าใจบ่หนึ่งมีงานอยู่สองอย่างหนึ่งกับประกวดห้องเรียนห้องเรียนร่วมกับครู ไว้ถ้าขายหน้าครูนำอันที่สองกับประกวดส่วนตัวส่วนตัวของนักเรียน ผู้ใดสิสมัครก็สมัครไว้ทั้งคู่นี่แหละโฮมร่วมกับแบ่งกันหรือไปปรึกษาพ่อแม่มากก็เอา โอ้ยนายหมาเดี๋ยวเอาเมื่อนี่ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด